รู้หรือไม่พื้นที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ของแผนพัฒนาลุ่มน้ำอิง ที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง โครงการประตูระบายน้ำและอาคารประกอบบ้านดอยอีสาน เพื่อลดปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่ซอกแซกกรมชลวันนี้จะพาไปอัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างกันค่ะ
ตรงที่เราอยู่นี่คือ จุดก่อสร้างประตูระบายน้ำบ้านดอยอีสานครับ จุดที่ตั้งคือบ้านดอยอีสานตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้การก่อสร้างคืบหน้าไปประมาณ 90% ครับ การก่อสร้าง ประตูระบายน้ำตัวนี้จะเป็นการก่อสร้างที่บนคัตออฟนะครับ ไม่ใช่ลำน้ำเดิม เรามีเสาเข็มอยู่ตั้ง 2,000 กว่าต้นเป็นเข็มคอนกรีตอัดแรง ครับที่จะ ยึดฐานรากให้แข็งแรง แล้วก็มีเข็มพืชเหล็ก จะเป็นตัว เหมือนบล็อกน้ำ เหมือนคีย์คอล่าไม่ให้น้ำไหลผ่านได้ แล้วก็มีคอนกรีต ที่เทขึ้นมาเป็นกำแพง แล้วก็บานประตูเราติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อย 100% ความพิเศษของประตูระบายน้ำตัวนี้เป็นประตูบานตรงรับน้ำสองทาง และก็ขนาดความกว้าง8 คูณ 6 เมตร มีงานส่วนประกอบอื่นก็คืองานป้องกันลาดตลิ่งนะครับ ก็จะเป็นการเรียงหินในกล่องเกเบียนกล่องเมทเทดเพื่อไม่ให้ดินสไลด์ลงไปครับ เวลาน้ำหลาก จุดต่อไปก็จะมีการขุดลอกลำน้ำเดิมครับ เพื่อให้เก็บกักน้ำได้ตามวัตถุประสงค์ แล้วก็จะมีงานหลังคาที่กำลังทำอยู่ ซึ่งความคืบหน้าตามแผนจะแล้วเสร็จในเดือนกันยา 2568 นี้ครับ
โครงการประตูระบายน้ำและอาคารประกอบบ้านดอยอีสาน เมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว จะครอบคลุมพื้นที่การเกษตร 12,000 ไร่ ในพื้นที่ 8 หมู่บ้านของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา ซึ่งจะช่วยลดปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี และปัญหาน้ำท่วมในบริเวณลุ่มน้ำอิงได้อีกด้วยค่ะ